เคยย่างเคยอยากเคยเลี้ยงจ้าพอมันอยู่เคยเลี้ยงอยู่
เขาแหลม
เก่าคนแก่ตะกี้เขาก็เลี้ยงกล้วย
บาทที่นี่พวกกูรอมันเอาบ่อยู่พอก็เลยขาย
ครับแต่มันใหญ่แล้วแม่นอยู่ขึ้นข้อ
ไปน้ำกัน เลี้ยงไปน้ำกันนั่นสิล่ะค่ะแล้ววันนี้เราก็ผูกคู่นอน
ก็บ่ได้บ่ค่ารถนี่เนาะ
การรถผมก็ได้สอบแปดพอเลย
มื้อนี้ เอฟ ซี มันก็มาเบิ่งนะครับเนาะ นี่มาเบิ่งแล้ว นี่นะ
เอาไทยมาทางนี้เด้อวันนี้เด้อ
ว่าเขามี ถ่ายลงไปพี่น้องเบิ่งนำนะ
อ่าขายในราคาพอฟังค่ะ ลูกค้ามาค่ะ พี่น้อง เอฟ ซี มานี่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อ
บ่ได้ บ่ได้ราคากันมันได้ราคากันบ่ยากคือเมื่อวานที่ห้าสิบบาทก็บ่ได้
กด subscribe นำกดกระดิ่ง
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดทักทายให้แม่ด้วยนะครับ